สบายดีพี่น้อง สบายดียามสวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด บรรยากาศพี่น้อง ลมหนาวขนาด ลมขนาดมื้อนี้นะ โอ้ สิให้บายเบิ่งต้นไม้ก็ฮู้พี่น้อง หนาวแล้วยังบ่พอได้ลมอีก บรรยากาศแบบอย่างจังเลยพี่น้อง มีแต่พิงแดดเท่านั้นแล้วแนวนี้ ย่างไปหาเล่นนำผู้นั้นผู้นี้ก่อนเด้อ มาเฮือนน้าสาวก่อน ทางนั้นก็เฮ็ดของกินกุ๊บ อ้าว คือสิโยะ <laughs> เออ โยะย่องๆ อยู่ทางนั้น มาพิงไฟแล้ว เห็นกองไฟทางนี้ กินข้าวเช้าแล้วบ่ ยัง ทางเดียวพันได้กิน เห็นกองไฟแล้วก็มา
หนาวพี่น้องเอ้ย
โอ้ย มานั่งพิงแดดนำอยู่พี้แล้ว
นั่งพิงแดดนำ อ่านคอมเมนต์นำ
<laughs>
ตอบคอมเมนต์นำ
เฮ็ดกินหยังเนาะทางนี่
ปิ้งหมู แจ่วบักกอก
โอ้ น้าสาวเพิ่นปิ้งหมูเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เพิ่นใส่ เพิ่นได้เหล็กปิ้งใหม่เนาะ เท่าใดนี่ 20,000 กีบ เฮ็ดกับข้าวทาง หนาวเนาะ หนาวทั้งหนาวทั้งลม
โอ้ย บ่จักเสื้อสองสามชั้น
หนาวเลย ข้อยจนบ่เฮ็ดกับข้าวแล้ว ข้อยไปซื้อข้าวเปียกมากิน
หนาว เย็น
เออ
น้ำในโอ่งมัน
เย็นอีหลีแหละ
เนาะ
โคตรอีหลีเด้ ลมหวีดๆ เลย ตอนนี้จักองศาเนี่ยกลางเว็นนี่ เดี๋ยวนี้หั้นได้ 13 ป๊าด ตกขนาดกลางเว็นนี่ 13 พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นมีผักลกเอาอยู่เฮือนน่ะได้
ลกกันเลย แต่หัวนี่
ผักหอมป้อม ผักหยังก็ไปลกเอาเลย ฮะ ปลูกอยู่ หักไก่ค่ะ อยากสะเบิดแล้ว <laughs> ไก่แม่ลูกอ่อนนะบ่าว สะเบิดแล้ว โอ้ย อากาศก็หนาวคักพี่น้อง ขนาดกลางเว็นได้นี่ กลางคืนนี่แฮงสิจังข่อยว่า กลางคืนนี่จังเลย เบิ่ง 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 ขโมยเข้าเฮือนพี่น้อง ลอดเข้าขโมย
โอ้ สบายดีพี่น้อง
เพิ่นต้องก้มลงได้ เพราะว่าผู้จับกล้องน่ะเตี้ย
เพิ่นสิผู้สิคน
<laughs>
กล้องเด้อ
มานั่งพิงแดดเฮือนน้าสาวพี่น้อง
แม่นๆ พี่น้อง กล้องพิงเอียงแต่ว่า
พิงไฟไปนำ ผู้ใดเพิ่นฉวยโอกาส
ฉวยโอกาสนิดหนึ่ง
โอ้ย ฉวยโอกาสพี่น้อง โอ้ย คนพี่สังอันนี้มาหาฉวยโอกาสอันกลางเว็น <laughs> กาหน้านี่ก็ได้
ตาเมา
เห็นกองไผ่ควันทุยๆมาแล้วก็ออกจากห้องอยู่ในห้องอันตู้ผ้าห่มคือว่าสองสั้นแล้วก็คือมันยังหนาวสั่นยิกๆๆอยู่
หนาวมันเย็นเนาะ มันเย็น
อีต้นแต่เด็กน้อยนะนางลุงตรงเฮียนนะ
เย็นแท้ใดอด
อุ่นอยู่นะเย็นในเดือนนะ มานั่งข้างนอกนี่พิงแดดเนี่ยใครแน่ได้ โอ้ห่วยเพิ่นออกปีแหละ
ไฟน้ำว่านี่
สิ ได้กินหมาก
โอ้ย
กล้วยเฮาสิได้กินง่ายบ่บุ <laughs> บอกเพนปลูกไว้ให้พี่น้อง เก็บเพิ่นเก็บผักอยู่สวน
ประกาศ
โอ้ย บรรยากาศเป็นใจ คันหนาวเลยเฮ็ดพี่จังก็ อยากขี้ข้านแน่พี่น้อง เฮ็ดยังไงกันนะ
เบิ่งคลิปอยู่พี่น้อง
<laughs> เบิ่งคลิปใจยิงปืนเมื่อกี้
โอ้โห
อ่านมาช่วยโอกาสอีกแล้ว
เอาให้กอดเจ้าให้กอดไผสิพี่น้อง
มื้อนี้ว่างพี่น้อง ก็น่าว่างไปเฮ็ดหยัง
มันหนาวกันก็ต้องกอดตะอ้นพี่น้อง
จะเฮ็ดหยัง
ตะอ้น
ผู้แลบัดอัน
บาดจังอุ่นนี่เนาะ
น้องลุงพักโรงเรียนผู้สิไปยามน่ะเช้ากันนะเห็นเพิ่นขุดเบ้านะพี่น้องลูกกลมๆค่ะเจ้าเคยกินบ่
บ่
ข้อยก็บ่เคยกินแล้วก็บ่เคยขุด
มันเป็นจั่งใด
บ่เคยเห็นพร้อม หน่วยกลมๆมันนะเราขุดออกมา
เป็นแมงจุจี้ปั้นมันบ่
ขุดไปเลิกเติบได้ขุดบักเลิกตามเฮาเบิ่งในคลิปค่ะ อยากไปขุดอันนั้นแหละพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอยู่นี่มีอยู่บ่เฮาบ่ฮู้จักอันว่าฮู้มันอยู่แนวใด แกะออกมาเพิ่นเป็นตัวนอนได้ แกะออกมาหันเป็นตัวนอนตัวนอนอยู่คือตัวนอนมันอยู่ในอันใบตองนี่แหละ
ตัวใหญ่บ่นอนนะ
ฮะ ตัวใหญ่ได้ตัวชำนิ้วมือผม นิ้วโป้มือ เห็นเราหยิบออกมานะแต่โป้มือเราใส่ขี้ เบิ่งอีกคลิปหนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะเป็นผู้ได้เบิ่งคลิปแม่จีดนะสิเห็น คลิปอันคลิปเราไปขุดกับคลิปเรามาเสียขี้อัน ตัวด้วงนะเพิ่นนะ คือตัวอยากคือด้วงอันมันอยู่ในงิ้วตกต้นงิ้วนะ
งิ้วแซ่บแล้วดวง
ไม่ได้แม่นด้วงงิ้วได้ แม่นด้วงงิ้ว อันนี้มันเป็นเบ้าเราเอิ้นนะ
ตัวเบ้า
เบ้าขี้งัวขี้ควาย มีในกองขี้งัวคือบ่เห็นขี้งัวแล้วเราไปขุดนะ
บ่มีบ่
เป็นแปลนได้ เป็นแปลนแล้วก็ขุดไป เลือกเติบเจ้าอันน่ะ เจ้าเคยกินบ่อันโตมันเป็นลูกกลมๆเป็นอยู่ในขี้ดินนะ จักแล้วข่อยเห็นช่องนะสาวข่อยเราไปขุด บ่เคยกินบ่โอ้ยคันได้มันมาจีนี่ก็คักได้พี่น้อง
แม่น
ลมหนาวขนาดพี่น้องประเทศไทยหนาวบ่ตอนนี้จักองศาแหละ
บ่ส่วนหลายอยู่ตัวเมืองบ่ค่อยหนาวใด
ตอนนี้ บ่ เบิ่งอันอยู่อันนั้น
มันบ่มีต้นไม้ต้นตอกหลายเดะ
บ้านนาเช้าน่ะคือสิหนาวกว่านี้แถวนั้นมันภู
หนาวหนาวนี่มันเจ้าอยู่
ขนาดเฮาทงเที่ยงยังหนาวเลย คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้องมาหานั่งพิงแดดเพื่อนนาสาว ซอยกันเฮ็ดกับข้าวได้ทางนั้นเด้อ มึงกี้นี่อันน้าบ่าวปีนกล้องมาพี่วันเฮาก็ปีนกล้องไปคือกัน <laughs> เดี๋ยวให้แดดอัน แห้งๆกว่านี้ก่อน จะขยิบขยายจับน้ำบ่ได้มันเย็นพี่น้อง ล้างถ้วยบ่ได้แหละตอนเช้านี่
โอ้
ต้องต้มน้ำ ต้มน้ำอุ่นล้าง
โหสิต้ม
เย็นฉ่ำเอาเข้าตู้เย็น
เปิดใหม่แล้ว
ฮะ
เปิดใหม่ก็อุ่นแล้ว
ไว้ มันเย็นคือเก่า
คลิปนี้ก็ไม่มีหยังพี่น้อง
หนาวพี่น้อง
นั่งพิงแดดเด้อพี่น้อง
นั่งหยอกกันกับกาหน้า ยิงแดดเด้จักสิเฮ็ดหยัง สิเฮ็ดกับข้าวกะหาก็กินเพอยานี่
บ่มันลมไปเฮ็ดหยังก็ยากขึ้นเรือนอยู่ซานก็ยากนะ
เด้เอายา เนาะคือว่าเย็นไปเบิดจับจกจับส่วนก็ได้
ขึ้นหลังคาเขาบ่อยากให้ขึ้นมันหนาวมันเย็นลมแบบ เฮ็ดเวียกก็ยาก
ก็คือตอนร้อนได้เนาะตอนร้อนอาบน้ำถูขี้ไคลก็ได้ หน้าหนาวเราบ่อยากใกล้ฮอดน้ำ อาทิตย์หนึ่งพุ่นละ <laughs> จักแห้งพี่น้อง <laughs> จักแห้งบ่ใกล้น้ำอย่าว่าสัตว์ว่าซี่ได้หนาวปานนี้ กันนั้น
หนาวแฮงเลยเนาะ
เชิญแหลนสิติดลบเนาะแล้วซาดเลยแฮงบ่ได้ใกล้ฮอดน้ำเลยแหละพี่น้อง <laughs> เออลมแหละ ลมหนาวไม่น้อยจมลมลมซั่น
ไปหมดเลย
โอ้ <laughs> มาเบิ่งหมอนวดส่วนตัว
ตาอ้นอยู่พี่น้อง
หมอนวดส่วนตัว
มีแห้งอยู่บ่
บ่ปานใด <laughs>
คลิปนวดให้เพิ่นเด้อพี่น้องคลิปนี้
คลิปนวดบ่
ก็น่าก็บ่ได้ไปหาแม่พี่น้อง พู้นแหละมีเงินมีคำพู้นแหละพี่น้อง
ได้เงินซะก่อนจังไปสิพาไปดอก
เอาเงินไปยื่นไปยังเพิ่นแหน่เนาะ
เออ
เราก็
เงินเดือนออกจังไปหาเราเอาไว้ให้เราใส่นำ
จนแล้วแม่
แม่นเฮาไปซื่อๆเนาะ <coughs> ไปก็ต้องยืนต้องหยังเพิ่นนำ
แต่อ้นก็
เราก็ดีใจผู้เป็นแม่ เห็นเราถ่ายคลิปอยู่กับอันท้าวภาพ <laughs> ตีลังกากลับหัว <laughs> น้องใจ ได้คลิปตีลังกาเพิ่นบ่ได้เช็คคลิปเพิ่นว่าเนาะ ใหม่ๆพี่น้องไผก็เป็นอ้นก็ยังเคยเป็น <laughs> ตีลังกา
เฮาว่า เฮาถ่ายไปตีลังกา
เอ้ามันอันกลับหัวเด้ซะแต่ข่อยไปลง อันนั้นข่อยเฮ็ดยังบ่เป็นข่อยยังกลับกล้องบ่เป็นยังตัดต่อบ่เป็น สุดท้ายแล้วโพสต์โลดนะ <coughs> เฮ็ดบ่เป็นเนาะ เดี๋ยวนี้ก็พอเป็นอยู่จักหน้อย แต่ว่าสิแต่งรูปแต่งสติกเกอร์เซ็กเตอร์เสียงอันนั้นอันนี้ใส่เนี่ย คือว่ามันบ่คักก็เลย
คลิปเฮาแบบคลิปธรรมชาติเลยพี่น้องเนาะบ่ได้แต่ง
บ่อยากใส่ คลิปธรรมชาติ อันผู้ใดอยากอันนั้นเฮ็ดก็ เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้ออ้นก็แนะนำในส่วนที่ฮู้คันผู้ใดอยากเฮ็ดอัน YouTube ก็ แนะนำในส่วนที่ฮู้แต่ว่าเรื่องต่อจากนั้นก็คือ เฮ็ดเองนำศึกษาเองนำแหละ ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปเลยเด้อ
<laughs> บ๊ายบาย
<laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ทางอ้นและกาหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย
ยิงแดดพี่น้องนะ บ๊ายบาย